เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดพุทธชยันตี นะวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี นะซึ่ง มีพระเจดีย์พุทธคยาที่สวยงามมากนะอย่างที่เห็นอยู่ เอ่อเนี่ยนะคุณโยมงดงามมากเลยนะเป็นการจำลองแบบมานะจาก จากเจดีย์พุทธคยาที่ ประเทศอินเดีย นะซึ่ง มีความ งดงามเป็นที่สุด นะ ก็ วันนี้หลวงพี่ก็คงจะได้กลับ เชียงใหม่แล้วนะแต่ว่าเอ่อ ก็ได้ คุย พุทธประวัติอะไรกันสัก เล็กน้อยก่อนนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะได้ เดินทางกลับ จังหวัดเชียงใหม่นะซึ่ง สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็อยู่ที่ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะอยู่ไม่ไกลจาก จากสนามบิน สุวรรณภูมิเท่าไหร่ นะไม่ไม่ได้ไกลมากนะ ก็มีความ สวยงาม อยู่มากทีเดียวนะ ก็ เป็น สิ่งที่แบบว่า อยากจะได้เป็นการอุทิศบุญกุศลนะให้กับเจ้าภาพหลักเจ้าภาพหลักนะคุณ วิชัยศรีวัฒนประภาด้วยนะเพราะว่า คุณวิชัยก็ เอ่อเสียชีวิตไปแล้วนะ อย่างน้อยท่านเอ่อ อยู่ที่ใดก็ได้รับรู้นะในบุญกุศลนี้ที่ เอ่อ ได้ เอ่อ ทำให้มี เจดีย์พุทธคยานี้ได้นะ เพราะนั้น วันนี้หลวงพี่ก็จะได้มาพูดในเรื่องของ ประวัติของพระสาวกที่สำคัญอีกสามองค์ก็คือ พระนันทะเถระนะ ซึ่ง แล้วก็พระราหุลนะพระราหุลเถระซึ่งเป็นลูกพุทธบุตรโอรสพระพุทธเจ้าพระนันทะนี่ก็เป็น เป็นโอรส ต่างมารดาของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอุบาลีเถระนะ พระเออนันทะเถระก็เป็นโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนาง มหาประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระนางนางคือเป็นพระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ยเขาเป็น น้องสาวของ พระนางสิริมหามายา นะซึ่งหลังจากที่พระนางสิริมหามายาได้ ให้ประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะแล้วได้เจ็ดวันเนี่ย พระนางก็ สิ้นพระชนนะ ในการต่อมาก็ได้มีพระนาง มีพระน้านางคือพระนางมหาประชาบดีเนี่ยก็ได้เป็นพระมเหสี พระองค์ใหม่ของพระเจ้าสุทโธทนะแล้วก็ได้ทรงเลี้ยงดู นะทรงเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะ นะแล้วต่อมาเนี่ยพระนางมหาประชาบดีโคตมีก็ได้ให้ กำเนิดนะ พระนันทกุมารนะพระนันทกุมาร ก็เป็นที่เกษม เบิกบานใจของเหล่าศากยวงศ์นะที่ได้มี พระประยุรญาติเพิ่มขึ้นนะ ในช่วงที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยนะพระพุทธองค์ก็ ในการต่อมาเนี่ย หลังจากที่พระองค์ได้ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์เนี่ยนะพระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดาเนี่ยก็มีพระประสงค์ที่อยากจะให้ พระพุทธองค์เนี่ยได้เสด็จมาที่กรุงกบิลพัสเพื่อมา โปรดนะมาโปรดเหล่าพระประยุรญาติของเหล่าศากยวงศ์ด้วย ก็เลยได้ให้ปุโรหิตเนี่ยมาทูลเชิญนิมนต์ไปถึงสองครั้ง นะก็ไม่สำเร็จนะก็ปุโรหิตก็บวชกันหมดพอครั้งที่สาม ก็ส่งกาลุทายีมานะซึ่งก็เป็นเคยเป็นมหาดเล็กดูแล เจ้าชายสิทธัตถะก่อนบวช แล้ว พระกาลุทายีนี้ก็ได้บวชนะตอนหลังก็ได้มาอัญเชิญพระพุทธเจ้านะไปเสด็จ โปรดเหล่าพระประยุรญาตินะ ซึ่งพระองค์ก็เสด็จมาที่กรุงกบิลพัสก็มาประทับอยู่ที่นิโคธาราม นะในวันพิธีมงคลนะ นะในงาน มงคลสมรสนะหรืออาวาหมงคลของ เจ้า นันทกุมารเนี่ยกับพระนางชนบทกัลยาณีเนี่ยนะพระศาสดาก็เสด็จมาโปรดให้พรกับ คู่บ่าวสาวทั้งคู่ด้วยนะหลังจากที่เสวยพระกยาหารแล้ว ก็ได้ ทรงบาตรเนี่ยให้ ให้พระนันทะเนี่ยได้ถือไว้นะแล้วก็ให้พรกับพระนันทะแล้ว พระศาสดาก็ เสด็จกลับสู่ที่ประทับนะ พระนันทะก็ต้องเดินตามนะถือบาตรเดินตามไป ใจก็คิดว่าเดี๋ยวพระพระศาสดาเอาบาตรคืนเมื่อไหร่ก็จะรีบกลับไปหาเออนาง พระนางชนบทกัลยาณี นะ นางพระนางชนบทกัลยาณีเห็นว่าที่สามีก็กำลังเดินตามพระองค์ไปก็บอกว่าแล้วเดี๋ยวให้รีบกลับมานะเสด็จพี่เดี๋ยวให้รีบกลับมานะเสด็จพี่ ก็ หลังจาก ถึงที่ประทับแล้วเนี่ยนะพระศาสดาก็ ตรัสกับพระนันทะว่าเออนันทะเธออยากบวชไหมนะ พระนันทะเองจริงๆก็ยังไม่ไม่ได้อยากบวชแต่ว่าเกรงใจแล้วก็รู้สึกแบบแบบเกรงนะเกรงใจพระบารมีของพระศาสดาก็เลยเออบอกว่าเออได้ครับบวชได้ครับนะ เออก็ ก็เลย บวชเพราะความเคารพพระศาสดานะ บวชแล้วก็พยายามอยากจะสึกอ่ะเพราะว่าคิดถึง คู่สมรสคือพระนางชลบทกัลยาณีนะพระองค์ได้ทราบข่าวด้วยพระญาณก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าพาพระนันทะเนี่ยแบบบอก เนรมิตให้คือให้เห็นหญิงที่งามกว่านางชลบทกัลยาณีอีกนะ เอ่อแล้วก็ คุยแบบสอนนันทะในเรื่องของความเอ่อไม่ติดยึดในเอ่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะว่าสิ่งทั้งหลายนั้นมันไม่เที่ยงนะ จนต่อมาเนี่ยพระนันทะเนี่ยก็ คลายความกำหนัดนะบรรลุอรหัตผล นะ พระองค์ก็ทรง ยกย่องพระนันทะว่าเป็นผู้เลิศนะ ในการสำรวมทั้งในอินทรีย์หกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะนี่ก็คือประวัติย่อๆของพระนันทะเถระซึ่งเป็นเอ่อ เป็นน้องของพระพุทธเจ้านะแต่เป็นน้องต่างมารดาเป็นเป็นโอรสของพระนางมหาประชาบดีกับพระเจ้าสุทโธทนะ นะส่วน พระเถระองค์ที่สองที่จะคุยในวันนี้ซึ่งเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้านะก็คือพระราหุลกุมารนะพระราหุลกุมารนั้นก็เป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางพิมพาหรือพระนางยโสธรานะ หลังจากที่ พระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาได้คลอดพระราหุลแล้วเนี่ยพระองค์ก็ออกเสด็จออกบรรพชานะหลังจากนั้น เมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะ เอ่อเมื่อพระชนมายุได้ สามสิบห้าพรรษาหลังจากที่บวชได้หกพรรษาเนี่ยนะ ก็ ในภายหลังพระเจ้าสุทโธทนะก็มาอัญเชิญให้ไปโปรดเหล่าศากยวงศ์ นะเมื่อโปรดเหล่าศากยวงศ์ซึ่งเป็นพระประยุรญาติแล้วเนี่ยนะ ตัวองค์พระศาสดาเนี่ยก็เดินทางไปกับพระสารีบุตรนะ เป็นเป็นเป็นเพื่อนไปที่ไปเยี่ยมนะที่พระราชนิเวศของพระนางพิมพาแล้วก็ พระองค์ก็ทรงตรัสกับ กับพระสารีบุตรว่าสารีบุตร พระนางพิมพาผู้เนี่ยเป็นผู้มีคุณูปการต่อเรายิ่งนักนะในอดีตชาตินะเธอก็สั่งสมบุญกุศลกับเรา ร่วมกันมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านางจะกระทำสิ่งใดต่อเราเนี่ยขอเธออย่าได้ขัดขวาง นะไม่ว่าจะทำอะไรพระนางพิมพาจะกระทำอะไรต่อพระพุทธองค์เนี่ยขอพระสารีบุตรจะได้ขัดขวาง แล้วเมื่อพระองค์พระพุทธองค์ได้เสด็จไปที่พระราชนิเวศของพระนางพิมพาแล้วพระนางพิมพาก็พาพระราหุลออกมา แล้วก็กราบทูลพระศาสดาว่า ขอราชสมบัติเนี่ยให้กับพระราหุลเถิด นะ เอ่อพระศาสดา นะโคตมะพุทธเจ้าเนี่ยแห่งศากยวงศ์เนี่ยก็ทรงรำพึงว่าทรัพย์ทั้งหลายนั้นเนี่ยมันไม่มีทรัพย์ใดประเสริฐกว่าอริยทรัพย์ นะซึ่งอริยทรัพย์นั้นก็ประกอบไปด้วยศรัทธานะความเชื่อมั่นในคุณงามความดีศรัทธาศีลนะการทำสิ่งที่ถูกต้องที่ถูกที่ควรฮิริความละอายต่อการทำบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อการทำบาปพหุสัจจะความเป็นผู้เรียนรู้จาคะความเป็นผู้บริจาคแล้วก็ปัญญาในเรื่องการพิจารณาใคร่ครวญ นะเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เอ่อ เอ่อเป็นหลักอริยทรัพย์ขององค์พระศาสดาเนี่ยนะก็ เอ่อพระองค์ก็เลย ทรงตรัสกับพระสารีบุตรว่าเอ่อขอให้พระสารีบุตรเนี่ยบวชให้กับพระราหุลเถิดนะบวชให้กับราหุลเถิดเพราะว่าไม่มีทรัพย์ใดจะประเสริฐยิ่งกว่าอริยทรัพย์แล้วนะ พระสารีบุตรก็บอกว่าก็ราหุลยังไม่ถึงอายุยี่สิบปีนี้พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอย่างนั้นก็ให้บวชเป็นสามเณรนะบวชเป็นสามเณรไปก่อน นะหลังจากบวชเป็นสามเณรแล้วนะก็ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนนะหลักธรรมนะแก่ แก่แก่พระราหุลนะไม่ว่าจะเป็นลาหุโลวาทสูตรนะวันต่อมาก็ สอนในเรื่องของมหาลาหุโลวาทสูตรนะสอนในเรื่องของธาตุทั้งห้าคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุอากาศเหล่านี้เป็นต้นสอนเรื่องกรรมฐานการเจริญเมตตาเจริญกรุณามุทิตาอุเบกขาเจริญถึงพิจารณาถึงหลักอสุภะนะที่แบบการเน่าเปื่อยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นสอนในเรื่องวิปัสสนาคล้ายๆกับคำสอนที่สอนกับเหล่าปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะนะก็ทำให้พระราหุลเนี่ยบรรลุพระอรหัตผลเลยนะพระองค์ก็ทรง นะแล้วแล้วแล้วพระราหุลเนี่ยก็เสด็จตามพระองค์ไปในการประกาศศาสนาต่างๆพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสยกย่องพระราหุลว่าเป็นภิกษุผู้เลิศในด้านการ ในด้านของการศึกษาในการใฝ่ศึกษาเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น ตัวอย่างของพระนันทะก็ดีซึ่งเป็นเรื่องของความสำรวมนะก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการสำรวมในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้มีความสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมอ่อนโยนนะในเรื่องของพระราหุลก็เป็นเรื่องเรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่ศึกษานะที่พระองค์ได้ทรงตรัสมอบอริยทรัพย์ให้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือองค์ที่สามก็คือพระอุบาลีเถระซึ่งเดิมก็ชื่ออุบาลีอุบาลีนั้นเนี่ยเป็นลูกของช่างกาลบทกาลบทก็คือช่างตัดผมประจำศากยวงศ์ นะแล้วตอนหลังเนี่ยตอนหลังพออยู่ในวัยหนุ่มเนี่ยแบบว่าประพฤติตัวดีมากเรียบร้อยเอาอกเอาใจดีก็เลยเหล่าศากยวงศ์ก็เลยให้พระอุบาลีเนี่ยมาเป็นนายภูษามาลาคือเป็นคนคอยจัดเครื่องแต่งตัวให้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้เสด็จมาที่กรุงกบิลพัสเพื่อโปรดเหล่าพระประยูรญาติเนี่ย ก็มีเหล่าศากยวงศ์ห้าห้าคนนะก็คือพระ พระภัททิยะพระอนุรุตนะพระอานันทะพระภัคคุแล้วก็พระกิมพิละห้าแล้วก็มีของเหล่าโกริยวงศ์มาหนึ่งก็คือเทวทัตหก หกคนเนี่ยมานะมาจะมาขอบวชกับผู้เจ้าแล้วก็มีพระอุบาลีด้วยนะพระองค์ก็แบบอยากจะละทิฏฐิมานะของเหล่าศากยวงศ์ก็เลยให้บวชพระอุบาลีก่อนนะที่เป็นนายภูษามาลาเนี่ยบวชก่อนเพราะจะได้แบบว่าอาวุโสกว่าแล้วพวกเจ้าเหล่าศากยวงศ์บวชตามทีหลังเนี่ยก็ถือว่าอาวุโสน้อยกว่าก็ต้องให้ความเคารพกับพระอุบาลีมากกว่าแล้วพระอุบาลีเนี่ยก็เป็นผู้ที่แบบมีความ จำในเรื่องของพระวินัยอะไรได้มากนะพระองค์ก็เลยทรงยกย่องพระบุราลีพระอุบาลีว่าเป็นผู้เลิศในทาง วินัยเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไป ใน ใน พุทธประวัติในส่วนของพระสาวกที่สำคัญสำคัญก็คือพระนันทะเถระพระราหุละเถระแล้วก็พระอุบาลีเถระนะก็ การได้ศึกษาในหลักธรรม ไม่เห็นศึกษาศึกษาในพุทธประวัติของท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้ข้อคิดนะอย่างในเรื่องของพระนันทะเราก็จะได้ข้อคิดในเรื่องของการที่มีสติระลึกรู้นะในการยืนเดินนั่งนอนนะในการสำรวมในกาย นะในตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างๆเหล่านี้ทำให้เราดูเป็นคนสุภาพนะอ่อนโยน นะส่วนในเรื่องของพระราหุลก็เป็นเรื่องของการใฝ่ศึกษาหาความรู้นะ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนกับพระราหุลนะไม่ว่าจะเป็นธาตุทั้งหลายนะว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะสอนถึงในเรื่องของ การสอนวิปัสสนาในเรื่องของการเจริญอสุภะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็ จึงทำให้พระราหุลนั้นเนี่ยได้บรรลุนะพระอรหัตผลที่พระองค์ได้ทรงตรัสยกย่องว่าพระราหุลนั้นเนี่ยเป็นผู้ใคร่เป็นผู้เลิศในการให้ในการใฝ่การศึกษาเหล่านี้เป็นต้น นะส่วนพระอุบาลีนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นถึงความไม่ถือตัวไม่ถือตนนะที่เหล่าศากยวงศ์เนี่ยก็ต้องให้ความเคารพกับพระอุบาลีซึ่งเป็นผู้ที่บวชก่อนเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่ไม่ ไม่เอาไม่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 มีตัวตนมากจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีความทุกข์มากต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ในวันนี้ได้มาที่วัด สุวรรณภูมิพุทธชยันตีเป็นสิ่งดีงามเลิศประเสริฐหนา สิ่งที่ได้มองเห็นอยู่ด้วย สายตาก็คือ องค์พระเจดีย์พุทธคยาที่งดงาม องค์พระเจดีย์นี้ได้จำลองมาจากประเทศอินเดียนั่น เป็นสิ่งสำคัญอย่างมั่นหมาย เจ้าภาพหลักที่นี่ก็คือ คุณวิชัย ศรีวัฒน ประภา คิงพาวเวอร์เช่นนั้นไง วันนี้จึงได้มาก่อนกับเชียงใหม่ บ่ายนี้นา พระเจดีย์พุทธคยาเป็นถิ่นที่ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นหนักหนาในหลัก อริยสัจสี่เช่นนั้นนาคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หนทางอันประเสริฐเอ่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ มีแม่นมั่น สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สุดเฉลย ที่ เหล่าพุทธศาสนิกชนเช่นนั้นเลย พึงได้เคยเยี่ยมชม พุทธคยาหากไม่เคยได้ชมกันมาก่อนก็คงได้มาที่วัดพุทธวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ช่อมงดงามเช่นนั้นพลัน ได้มีการ จำลององค์ พระปฏิมา ที่งดงาม ความงดงามแห่งนี้ได้ปรากฏที่จังหวัดสมุทรปราการเช่นนี้นั่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ช่อมดีเช่นนั้นพลัน มี ความอเนกอนันต์ และงดงามส่วนด้านในของพระเจดีย์นี้ ก็เป็นสิ่งที่ประดิษฐานมั่นแห่งองค์หลวงพ่อพระมุทธเมตตา ที่งดงามเช่นนั้นพลัน มีความงดงามสุดเสกสรร อย่างบรรจง ให้พวกเราได้เห็นและได้พบได้ประสบ เคารพมั่นเป็นหนักหนา เหมือนกับได้มาที่ พุทธคยาเพราะฉะนั้น ความอุดมเช่นนี้หนาย่อมงดงาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ปรากฏ ให้พวกเราได้กำหนดเช่นนี้ได้ในพุทธประวัติที่กล่าวเช่นนั้นไปคือพระนันทะเถระนั้นไซ ผู้สำรวมอีกทั้งพระราหุล ผู้ใคร่การศึกษาพระอุบาลีผู้ยึดมั่นในพระวินัยนั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ช่อมดีพัน ดุจเทพเสกสรรเช่นนั้นเอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟัง พุทธประวัติของพระสาวกนะและหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของหลวงพี่และของพวกเราและของทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญสร้างวัดพุทธชยันตีแห่งนี้วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีแห่งนี้ หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร